เจริญพรญาติธรรมผู้ติดตามรับชมรับฟัง เดินทาง เข้า เมืองบุรีรัมย์ วันนี้ฝนตกทั้งวันโยม อยู่ใต้ฟ้าอย่ากลัวฝน เกิดเป็นคนอย่ากลัวคำนินทา เรื่องนินทาเป็นเรื่องของเขาโยม แต่เรื่องการให้อภัยเป็นเรื่องของเราโยม การที่เราพูดในสิ่งที่ดีของคนอื่น เป็นสิ่งดีกับตัวเรา การที่เราพูด สิ่งไม่ดีจับผิดคนนู้นคนนี้ ทำให้ตัวเราไม่ดีไปด้วยโยมทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเรา เข้ามาก็มาฟังธรรมะ เตือนสติอัตนาโจทยัจจนัง จงเตือนตนด้วยตนเองโยม ดูบรรยากาศลำปลายมาศโยม วันนี้ทั้งวันเลยโยม การเดินทาง ชีวิตคือการเดินทางชั่วคราวกันทั้งนั้นโยม
เต็มเลย
น้ำก็เยอะเลยโยมนี่
เต็มเลย เต็มน้ำพอดี
นี่พระโยม <laughs> พระวิ่ง พระวิ่งแล้วไม่งามนะโยม วิ่งแล้วไม่งามมีอยู่ในสูตรของ วิสาขาอยู่ในพระไตรปิฎกนะโยม สี่อย่างวิ่งแล้วไม่งาม หนึ่งก็คือ พระภิกษุสามเณร ดูในโซเชียลเห็นวิ่งก็แยกแยะนะโยมนะอย่าไปตีรวม พระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติชอบก็ เยอะแยะอุทิศตนเพื่อพุทธศาสนาเยอะแยะมากมายส่วนที่ออกเป็นข่าวก็ อย่าไปซ้ำเติม เพราะทุกคนทุกท่านก็มี พลั้งมีเผลอโยมมนุษย์เราที่ไปอยู่ ในเรือนจำก็ขาดสติแล้วโยม ไปเป็นทาสของกิเลสหรือไปพลั้งไปเผลอเพราะความโลภความโกรธความหลง เรา ควรมองตนเองดีกว่าโยมมองทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นครูนะโยม คนดีเราจะเดินตามรอยคนดี คนไม่ดีก็เป็นครูของเราจะ ไม่ทำอย่างเขา เพราะทุกคนในโลกนี้ ล้วน คืนสู่ธรรมชาติชั่วคราวกันทั้งนั้นโยม เราก็ทำหน้าที่ของชีวิตไป หน้าตา ดีแต่ขี้เกียจคนเหยียบยาม หน้าที่นั้นสำคัญโยม หน้านอกหน้าในหน้าที่ต้องทำคุณธรรมต้องมี ความดีต้องสร้างดังนักปราชญ์ว่าไว้ หน้าที่ดีก็มีหน้าชูราศีหน้าตาดีแต่ขี้เกียจคนเหยียบยาม หน้าที่นั้นสำคัญกว่าคนหน้างาม หน้าตาดีแต่หน้าที่สามไม่งามเลย ทุกคนมีหน้าที่ถ้าหลักทางพระพุทธศาสนาก็คือ ทิศหกโยม ทิศเบื้องบนทิศเบื้องหน้า ทิศเบื้องหน้าก็คือพ่อแม่ ทิศเบื้องบนก็คือพระสงฆ์ทิศเบื้องขวาครูบาอาจารย์ทิศเบื้องซ้ายก็คือมิตร เรามาแสดงบทบาทสมมุติอุปโลกกันทั้งนั้นโยม เราก็ใช้ ชีวิตด้วยสติด้วยปัญญา อยู่เพื่อตนเองอยู่แค่สิ้นลมอยู่เพื่อสังคม อยู่ได้ตลอด พระลูกพระหลานได้มีโอกาสได้บวชเรียนได้ศึกษา ก็ตอบแทนสังคมตอบแทนพระพุทธศาสนาโดยการให้ธรรมะหรือบางรูปบางองค์ท่านเทศไม่ได้แต่ท่าน ปฏิบัติอยู่ในศีลในธรรมสวดมนต์ไหว้พระ ทำความสะอาดวัดวาอาราม เป็นเนื้อนาบุญสับรวมระวัง ท่านก็ได้อานิสงส์ญาติโยมก็ดูแลอุปถากอุปถัมภ์ ดูข่าวสารทุกวันก็แยกแยะนะโยมเด้อ ก็มีมาตั้งแต่ในสมัยพุทธกาลหรือใน ปัจจุบันก็มีทุกวันนี้อยากดังจัดให้ มีทีวีมีโทรศัพท์กันทุกคนนะโยม เราจะ ออกในสิ่งที่ดีออกสิ่งที่ลบ เราก็พัฒนาจิตใจของเรา ด้วยการถากถางปูทางไปสวรรค์ชีวิตของเราสั้นเหลือเกินโยม วันนี้ฟ้ามืดฝนตกทั้งวัน เราก็อย่าไป หวั่นไหวถามว่าพระลูกพระหลานมีข่าวพระไม่ดีหวั่นไหวอะไรไหม ไม่หวั่นไหวนะโยม ก็รู้จักแยกแยะ ใครทำดีเราก็มองอนุโมทนาสาธุใครทำไม่ดีก็เป็นครูของเรา ทุกคนทุกท่าน จบที่ตรงนี้โยม เด้อคุณโยมแม่ทองหล่อคุณโยมแม่ช่อคุณโยมสาวนิด จบที่ใจเรา เราใช้ชีวิต ด้วยสติ ด้วยปัญญาจริงๆคำสอนธรรมะของพระพุทธเจ้า สอนให้มีปัญญา โยมต้องมีปัญญา รู้ในการบริหารชีวิต อย่าปัญญาอ่อน อย่าปัญญา พุโผล่ ปัญญาปุถุชนนะโยม ปัญญาของปัญญาชนนี้จะรู้เข้าใจในการบริหารชีวิต เห็น ทุกข์เห็นธรรม ทุกสิ่งทุกอย่าง ล้วนมีปัญหาอุปสรรค เป็นอุปกรณ์แห่งความสำเร็จ มารไม่มีบารมีไม่แก่ มารมายุมาแย่ยิ่งแก่บารมี ธรรมะปกิณกะผสมผสานเดินทางโยม ธรรมะคือธรรมชาติ สำรวมระวัง ให้เรามีสติมีปัญญาในการ ฟังข่าวสารบริโภคข่าวสารนะโยมเด้อ ทุกคนทุกท่านคนในโลกนี้ มีคนดีกับคนไม่ดีปะปนกันไปทั้งทางโลกทางธรรม ให้เรา ใคร่ครวญก่อนแล้วค่อยทำดีกว่าเรามาดูตนเองสูงต่ำทำตัวดีชั่ว อยู่ที่ตัวทำ ด ดูหลวงพ่อคูณนะพูดตรง พูดชัด พูดไม่เพราะนะโยมแต่ ด้วยบุญบารมี ยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งให้ ยิ่งหอมยิ่งหวงยิ่งอด ยิ่งให้หมดยิ่งได้มา พระที่ชนะใจตนเอง พระลูกพระหลานอาตมาภาพก็ ฝึกฝนพัฒนาค่อยๆชำระค่อยๆขัดเกลาโยมก็เหมือนกันเด้อ เดินทางไป เมืองบุรีรัมย์โยมมีธุระ โยมก็มีธุระ พระก็มีธุระ ทุกสิ่งทุกอย่างสะสมมีแต่ภาระทั้งนั้นสะสมอะไรแล้วไม่เป็นภาระ สะสมบุญโยม สะสมคุณงามความดี ไม่มีภาระอะไรเลย เป็นกำลังใจนะโยมเด้อ ไม่ซีเรียส มีความสุขสวดมนต์หน้าตาจะผ่องใส นั่งสมาธิเจริญเมตตา จะสงบร่มเย็น รู้เรื่องของคนอื่นวุ่นวายโยม บอกว่าเราจับดีคนโน้นคนนี้เราก็จะดีด้วยแต่ถ้าเราไปจับผิดนินทาคนโน้นคนนี้เราแหละไม่ดีเอง ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเรานะโยมเด้อ เรามาพัฒนาจิตใจของเราขัดเกลา ฆ่าแล้ว ไม่บาป ฆ่าแล้วได้บุญ ฆ่ากิเลสโยม กิเลสเมนเน็ตเมน บริหารจัดการนะโยม ภาพเสียงชัดเจนเนาะเป็นกำลังใจใบหน้าเป็นทาน รอยยิ้มเป็นทานคำพูดเป็นทาน เธอไม่ได้ยากจนเลยโยม แค่มา ฟังธรรมะจิตใจ อนุโมทนาสาธุก็ เป็นบุญเป็นกุศลฟังธรรมะได้บุญด้วยนะโยม บุญกิริยาวัตถุบุญจากการฟังธรรมะบุญจากการให้ธรรมะ บุญจากการอนุโมทนาสาธุได้กุศลก็คือความฉลาด รู้ เท่าทัน ในการบริหารชีวิต อนุโมทนา บรรยากาศที่เย็นสงบ ร้อนบ้างเย็นบ้างสุขบ้างทุกข์บ้างอย่าไปหวั่นไหวชั่วคราวทั้งนั้นโยม ยึดมากทุกข์มากไม่ยึดไม่ทุกข์ จะไปทุกข์ทำไมกับเรื่องของคนอื่น เรามาอยู่กับปัจจุบันนะโยมนะ สู้ต่อไปบนโลกใบนี้โยม โลกมนุษย์มีอะไรตั้งเยอะแยะ ทุกสิ่งทุกอย่างคืนสู่ธรรมชาติก็คืออนัตตา แข่งขันวิ่งทำไม วิ่งตามกิเลส เรามาดูใจของตนเองนะขอเป็นกำลังใจธรรมะเตือนสติจริงและ มีประโยชน์ เจริญพร สาธุโยม